ครับผมช่างตู้ AT shop นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมอะไหล่เวฟร้อยยี่สิบห้าลูกห้าสิบสี่วาล์วเดิมนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นฝาสูบ เป็นวาล์วเดิมล้างใบวาล์วนะครับ จิกเบ้าฝาเปิดพอร์ตเรียบร้อย จะมีเสื้อสูบลูกเชียร์ไซส์ร้อย ลูกวาล์ว มีแคมหนึ่งตัว แล้วก็จะมี รีเทนเนอร์ ล้างไรเบานะครับ สปริงวาล์วก็ใช้สปริงวาล์วเดิมไม่ต้องซ้อนครับ ก็จะมีประเก็นฝาจานไฟ มีโซ่เราลิ้น แล้วก็เป็นชุดประเก็นหัวเทียนนะครับผม อะไรลูกห้าสี่ก็จะมีประมาณนี้ครับ